ผมไม่ได้มาพูดเรื่องการเมือง แค่พูดเรื่องปากท้องของเราก็เท่านั้น รัฐบาลอะไรไม่สำคัญ เพราะว่ามันพูดไปไม่ได้ยิน ปีนี้ข้าวไม่มีราคา ชาวนาใกล้ล้มหายตายสิ้น หลังสู้ฟ้าหน้าก้มจมแผ่นดิน เพราะหนี้สินท่วมท้นบนผืนนา แล้วเราจะอยู่กันอย่างไร ชาวนาไทยเก็บดินกินหญ้า ไม่ต้องมาบอกหรอกให้ปลูกกัญชา ก็ไอเรื่องปาหี่ที่คุณทำ ก็แค่เรื่องพื้นฐานการศึกษา เรื่องกะโหลกกะลามันน่าขำ ค่าอาหารกลางวันดูมันทำ นี่แกล้งอำหรือไงเพิ่มมาให้บาทเดียว เศรษฐกิจตกต่ำก็ทำได้ เอาเงินแจกจ่ายให้ไปเที่ยว ก็เห็นไหมชาวบ้านหน้าบานเชียว อ๋อประเดี๋ยวถังแตกค่อยแยกทาง เด็กเอ๋ยเด็กไทยในวันนี้ เรามีผู้ใหญ่ให้แบบอย่าง พ่อค้ายามาเป็นเช่นขุนนาง ไปอยู่กลางสภากลาไทย ยาเสพติดผลิตมายิ่งกว่าขนม ถูกบรมเลยนั่นท่านเห็นไหม วันก่อนผู้นำประเทศอะไร บอกว่าไม่มีปัญญามาจัดการ รู้ไหมใครเป็นพ่อค้ายา มันจึงมาหยามน้ำหน้าทหาร ขนแป้งมาเป็นตันอันตรธาน มันขนผ่านด่านกงสุลไปได้ไง ก็แล้วไหนว่าจะไม่การเมือง มันเป็นเรื่องเกี่ยวพันกันเห็นไหม เรื่องสังคมปากท้องของคนไทย เกี่ยวโยงไปถึงรากฐานของการเมือง นับตั้งแต่ตอนคุณตัดสายสะดือ มันก็คือจุดตั้งต้นบนเรื่อง มิติสังคมทุกด้านคือการเมือง มันเป็นเรื่องเกี่ยวพันจนวันตาย ปฏิเสธอย่างไรคงไม่พ้น เราทุกคนคือส่วนหนึ่งซึ่งความหมาย การเมืองไม่ใช่เรื่องอันตราย ที่ชิบหายเพราะเผด็จการมารครองเมือง